ความเมตตา พลังใจที่เปลี่ยนโลก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ธรรมะของพระพุทธเจ้า เข้าใจง่ายใช้ได้จริง วันนี้เราจะพูดถึงพลังใจที่ยิ่งใหญ่แต่เรียบง่าย นั่นคือ ความเมตตา ความเมตตาคืออะไร และทำไมมันถึงเปลี่ยนชีวิตเราและคนรอบข้างได้ ความเมตตาคืออะไร ความเมตตาคือความรักและความปรารถนาดีที่เรามีกับผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พระพุทธเจ้าสอนว่า ความเมตตาคือพื้นฐานของความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้หมายความว่าแค่รักคนที่รักเรา แต่รวมถึงการรักและให้อภัยกับคนที่ทำร้ายเรา หรือแม้แต่ตัวเอง ทำไมความเมตตาถึงสำคัญ ความเมตตาช่วยลดความโกรธ ลดความเกลียดชัง และช่วยสร้างความสงบในใจ เมื่อเรามีความเมตตา เราจะไม่เก็บความโกรธไว้ในใจ เราจะมีใจที่เปิดกว้างและพร้อมให้อภัย และสิ่งนี้จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้าง ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น วิธีฝึกความเมตตา คุณสามารถเริ่มฝึกความเมตตาง่ายๆ ได้ทุกวัน เช่น เริ่มจากการอวยพรตัวเองให้มีความสุข ส่งความปรารถนาดีไปยังคนที่คุณรัก ฝึกส่งความเมตตาไปยังคนที่คุณมีปัญหาหรือไม่ชอบใจ รวมถึงคนที่คุณไม่รู้จัก เพียงแค่คิดหรือพูดในใจว่า ขอให้คุณมีความสุข ขอให้คุณปลอดภัย ตัวอย่างในชีวิตจริง ลองสังเกตเวลาที่คุณรู้สึกโกรธใครสักคน ถ้าเราหยุดสักพักแล้วส่งความเมตตาไปหาเขา แม้เพียงเล็กน้อย ใจเราจะเบาขึ้นมาก ความเมตตาไม่เพียงเปลี่ยนใจเราเอง แต่ยังเปลี่ยนโลกของเราให้ดีขึ้นทีละน้อย ความเมตตาเป็นพลังใจที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามี ขอให้ทุกคนเริ่มฝึกความเมตตาวันนี้ เพื่อสร้างชีวิตและโลกที่น่าอยู่กว่าเดิมครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ ธรรมะของพระพุทธเจ้า เข้าใจง่ายใช้ได้จริง ถ้าคุณชอบตอนนี้ฝากแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักได้ฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ แล